ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสสอนไว้ว่า ทันโตเศรษโถมนุสเสสุ แปลสั้นๆ ถอดความว่า คนอดทนชนะคนทั้งปวง คนเราทำไมอดทน ไม่มีความอดทน หรือว่ามีความอดทนน้อย ชีวิตประสบความสำเร็จยาก ลองอ่านประวัติประวัติชีวิตของแต่ละบุคคล ไม่ว่าจะเป็นบุคคลสำคัญก็ดี มหาเศรษฐีก็ดี เริ่มต้นชีวิตจากความอดทนทั้งสิ้น ฝึกฝนแล้วฝึกฝนเล่า อดทนแล้วอดทนเล่า อดทนต่อความลำบาก อดทนต่อความตรากตรำ อดทนต่อความเจ็บใจ ลองนึกถึง คนจีนโพ้นทะเล อยู่สัวเถาก็ดี อยู่เก๊กเงี้ยวก็ดี อยู่เตี่ยเอี้ยก็ดี ถ่านจะหุงข้าวก็ยังไม่มีเลย ใบไม้ร่วงมาต้องเก็บ รีบเก็บเอามาหุงข้าว ข้าวที่จะมาหุงก็น้อย ต้องเอาเผือก เอามันผสม เพื่อให้พออิ่ม อาเจกสมัยเก่าเล่าให้ฟังว่า หมูเห็ดเป็ดไก่ ต้องรอเทศกาล ตรุษจีน ศาสตร์จีนถึงจะได้กิน โอกาสจะได้กินอย่างนี้ยาก ผลไม้ ผัก ก็ต้องดองเอาไว้ เกี่ยมชัย จับชัย ต้องดองเอาไว้ ดองเอาไว้ไว้กิน มีข้าวมีเกี่ยมชัยพอแล้ว มันเป็นความสุข อย่างหนึ่งก็คือว่า ทานของเหล่านี้แล้ว หลายๆคนคิดถึงความหลัง อาเจก ทำไม กินข้าวต้มทุกวันเลย กินเจียมไฉทุกวันเลย กินจับไฉอยู่เรื่อยเลย กินเต้าหู้ยี้อยู่เรื่อยเลย บอกว่ามันเป็นความทรงจำ เมื่อก่อนนี้อยากกินโน่นกินนี่ไม่ได้กิน กินอยู่กับของอยู่อย่างเนี้ย แต่แปลกนะ พอกินภายหลังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจับไฉก็ดีเกี่ยมไฉก็ดี ไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างก็ดีข้าวต้ม ยิ่งข้าวต้มที่มันมียางเนี่ยโอ้ มันมีรสชาติอย่าบอกใครเชียว เป็นความสุข แต่แปลก เมื่อมีทุกอย่างแล้ว ชีวิตมันไม่มีความหมายอะไร แต่เมื่อก่อนนี้ชีวิตมีความหมายต้องทำมาหากินต้องต่อสู้ต้องอดทนเป็นที่สุด ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ขอทุกท่าน ที่ยังมีความรู้สึกว่าชีวิตทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมลำบากอย่างนี้อย่าได้วิตกทุกข์ร้อนไปเลย คนสมัยก่อนทุกข์ยากลำบากมากกว่านี้มากมายก่ายกอง เป็นที่มาของบุญกุศล ที่เราทั้งหลายได้มีโอกาสร่วม อิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ในวันนี้ ลูกหลาน ของอากงอาม่าตึกระลึกความหลังที่อาม่า สอนไว้ ให้อดทน อดกลั้นขยันซื่อสัตย์ประหยัด จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ห้างหุ้นส่วนจำกัด โอเฮียบเส้งเหง ร่วมเป็นเจ้าภาพในวันนี้ ซึ่งตรงกับวันอังคารที่สี่มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น่าชื่นใจน่าอนุโมทนา ในวันนี้นั้น เป็นก๋วยเตี๋ยว หลายๆท่านหลายๆคนเอ๊ะสงสัยนะ ผัดซีอิ๊ว คนผัดต้องผัดอร่อยนะ ร้อนๆ ผัก เส้น ทุกอย่างซีอิ๊ว รวมเป็นผัดซีอิ๊วก่อให้เกิดรสชาติดีอร่อย นอกจากนี้ยังมีส้ม ของท่านสัญชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์ขออนุโมทนาสาธุ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษา พระธัมมังรักษา พระสังฆังรักษา สตูมาวินาสันตุ อายุวันโนสุขัง พระลังเงินทองไหลมานะชาลีตี